บบดิจิตอลน่ะ มันเป็นระบบดิจิตอล แล้วก็ คือมันก็สั่งการโดยคนที่เป็นเจ้าของ เออติดตั้งเนี่ย ก็พูดง่ายๆว่าถ้าตาจ้อยเป็นเจ้าของก็มันก็อยู่ในแอปก็เหมือนเราติดตั้งกล้องวงจรปิดอะ กล้องวงจรปิดจังสิ มันก็มีอยู่ในแอปโทรศัพท์ของเรา ไอแอปเปิดประตูมันก็มีอยู่ในโทรศัพท์ของเรา แล้วถ้าเฮาสิ สิเอาผู้ใดเพิ่มสิเพิ่มผู้ใดเองเสียแบบว่าให้เข้าบ้านได้ เราก็ไปเพิ่มแบบ แอดเพิ่มน่ะแอดเพิ่มสแกนนิ้วมือเพิ่ม ต้องสแกนนิ้วมือ สแกนนิ้วมืออยู่ในแอป สแกนสแกนเสร็จปั๊บ ระบบมันก็จะจัดการของมันพอเราเข้าบ้านแล้วก็ เอานิ้วมือสแกนเข้าไป มันมันก็มันก็แค่นั้นเอง อืมแล้วทีเนี้ยตอนตอนที่ตอนที่มันทำนะพวกมันชั่วมากเลยนะ พวกมันชั่วนะ มันดับไฟ มันดับไฟแบบว่า ประมาณว่า ดับไฟบ่แมนว่าไปดับดับสวิตช์ไฟเลยหมายถึงตัดไฟน่ะ เอาคัดเอาลงน่ะ เพื่อที่ว่า จะไม่ได้ไม่ให้กล้องอ่ะจับมันน่ะ เพราะ ถึงมันจะคือถ้าไฟมันมันยังมีอยู่ในบ้านถ้าเราเดินไปปิดสวิตช์เฉยๆกล้องมันก็เห็นใช่ไหมเพราะมันเป็นกล้องอินฟราเรด กล้องถึงแม้จะมืดมันก็เห็นอยู่ดี มันจะเป็นโหมดมืด แล้วทีเนี้ยการ ต้องทำงานก็คือต้องสับสวิตช์สับคัดเอาลง แล้วมันก็จะไม่มีไฟใน เออ พอไฟบ่มี ปั๊บ เจ้าของบ้านเขาก็ไม่เห็นไงดูในกล้องก็ไม่ได้ไงเข้าใจบ่ เออ มันก็ใช้โอกาสนั้นแหละ พยายามสิไปเปลี่ยน พยายามจะไปเปลี่ยน รหัสประตูเขา เอ้ยอันนั้นแหละ ดิจิตอลของเขาอ่ะ คือดิจิตอลมันจะได้มันจะได้ทั้งสแกนนิ้วมันจะได้ทั้งเป็นรหัส เออ คัดเอามันต้องอยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอทำไมคัดเอาอยู่นอกบ้าน <coughs> มันอาจจะสับคัดเอาทั้งทั้งแผงเลยก็ได้ไงใครจะไปรู้ ซับคัดเอาทั้งแผงน่ะ ไฟที่อยู่ดับหมดอะ ก็คือให้ ให้กล้องมันบันทึกไม่ได้อะ แบบนี้ตั้งลิงก์ไปที่ตำรวจนะ ปาดมันเห็ดหอดคัก เห็ดคักเห็ดแน่แท้ เอาก็จังว่ามันซัว มันซัว <laughs> มันซัวกันจังบอกอยู่ว่ามันซัว เรื่องซัวซัวเนี่ยถามมัน อืม เข้าไปคงไปย่องกันในบ้านให้ตาจ้อยเหลียใจได้นี่ มันเข้าบ้านบ่ได้ เพราะ เวลาระบบกล้องไม่ทำงานใช่ไหม ระบบประตูมันก็จะไม่ทำงาน แต่ว่าบ้านมันจะล็อกอยู่นะ บ้านมันยังล็อกอยู่ แต่มันต้องงัดไง มันต้องงัดบ้าน ถ้างัดบ้าน คนมันก็ต้องรู้สิว่างัด ถูกต้องไหม เออ เพราะฉะนั้นก็คือมัน มันก็ทำอะไรไม่ได้ งัดกับบ่ได้ ถ้างัดเขาก็ฮู้ จังเสียไหม ก็ ก็เลยแผนล้มเหลวไป <laughs> เออ แผนล้มเหลว อันนั้นเป็นแผนก่อกวนตอนก่อนเข้าไปไลฟ์สดนะ เออ ไปครั้งสุดท้ายชามช้อนไม่มีจะใส่อาหารทานทุกห้องเตียง ตู้เตียงขนออกหมด ตาจ้อยเป็นเด็กน้อยใจดี อืม เขารักเมียเขา เขาฮัก วันนี้สดใส เอาเราแบบหยุดงานไงแม่ เราหยุดพักร้อนหนึ่งเดือนนะคะ เรานอนเต็มที่ <laughs> เรานอนเต็มที่ เราเสพข่าวเต็มที่ เราดื่มน้ำ เราดื่มแชมเปญเต็มที่นะแม่นะ เพราะฉะนั้นแบบความสดใสร่าเริงเรามันก็จะแบบออกมาทางสายตาเนาะแม่เนาะ <laughs> อุ๊ย ผู้ใดว่าฉันถูกสู่ เออ สิมาถูกอีหยังหนูสิมาถูกจากมอง นะ ดูสภาพพวกมึงด้วยค่ะ หน้าตามีความสุขบัดย่ำมือว่านแล้ววะจ้า นั่งไล่สดอู้ยกวด หน้าปันตูดเป็ด เฮ้ย หน้าปันตูดเป็ด หน้ามึงนี่ไม่ได้มีไม่ได้มีโอ้โหหน้ามึงนี่บอกบอกหมดเลยนะว่าแบบมันขมขื่นหน้ามึงนี่แบบฉันไปเห็นไลฟ์สดแบบผ่านๆนะไปเห็นไลฟ์สดแค่ผ่านๆเองนะแต่หน้ามึงนี่แบบอู้หน้าบอกบุญไม่รับอะหน้าเครียดหน้าคล้ำบ่มีราศีบ่มีอย่างเลยอืมทำไมตาจ้อยรู้คะอ๋อเขาก็มีสายของเขาอยู่ตัวเขาก็จะมีคนของเขาอยู่นั่นล่ะเออเวลาที่มีใครมาทำอะไรอ่ะมันมันจะเด้งขึ้นอ่ะมันจะเด้งขึ้นหมดระบบเทคโนโลยีทุกวันเนี้ยมีอะไรมันก็เด้งขึ้นหมดเลยอย่างสมมุติว่าสมมุติว่าเอ่อกล้องกล้องมันไม่ทำงานใช่ป่ะกล้องมันไม่ทำงานกล้องมันก็จะเด้งขึ้นเลยว่ากล้องนี้ออฟไลน์กล้องตัวนี้ออฟไลน์กล้องตัวนี้ออฟไลน์ออฟไลน์มันจะเด้งขึ้นเลยนะปุ๊บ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 ระบบมันจะเตือนขึ้นทันทีอันนี้มันคือความชาญฉลาดของเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นการที่กล้องทั้งบ้านมันดับหมดมันก็จะไปขึ้นเตือนที่ตาจ้อยนะตาจ้อยก็จะเห็นความผิดปกติว่าเอ้าร้อยวันพันปีกล้องกูคือบ่เคยออฟไลน์มื้อนี้มันคือออฟไลน์เข้าใจบ่อืมบ่าวนาอยู่เลิงประจำหรือเปล่าคะไปไปมามาไปไปมามาจ้าบ่ได้กะสิว่าอยู่ประจำบ่กะกะครึ่งๆอ่ะเพราะว่าเมียเราก็ไปซอยซอยเฮ็ดร้านร้านผับอยู่นั่นเด้เออแม่เพจถามนางวงในแม่นบ่ก็ลองไปอ่านดูลองไปอ่านดูอืมพอดูมีความสุขจังเลยค่ะว้ายเปลี่ยนสิบ่มีความสุขเนาะทุกวันเนี้ยได้ไปรู้หลังบ้านมันมาหลังหลังบ้านมันปังปีนาศมากหลังบ้านมันพังพังพังจนหัวสิพังยังไงแล้วอืม <coughs> เขาบอกเมื่อวานของในบ้านใหม่หลังนั้นยังมีหยังเหลือแล้วบ่มีหยังเหลือแล้วมีแต่โซฟาก็มีแต่โซฟา <laughs> เออ วันเกิดสาวเฒ่ากับหนุ่มน้อยมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม จักเหลียว จัก ปากบอกมีความสุขแต่สีหน้าและแววตามึงบ่งบอกถึงความทุกข์ระทมในใจค่ะ โอ้ยมือว่านนี่ตีหนาเพิ่นนี่อุยุอาญาหนาแบบ หนาโคตรอมทุกข์กันแม่ โคตรอมทุกข์คัก ตอนนี้นางคงระแวงทุกคนรอบตัวนางไส้ศึกเยอะ เอา ก็มึงไปทิ้งทุกคนรอบข้าง ทุกคนรอบข้างเขาก็พร้อมที่จะแทงมึงค่ะ เฮ้ย อืม ถ้าผอ.พูดว่าหลังบ้านมันพังก็ดีใจแล้วค่ะ พังมาก ทุกวันนี้มัน มันอยู่แบบหวาดระแวงมาก จริง หวาดระแวงแห้ง บ่แม่นนั่งเปิดว่าท้องติ ไม่รู้รอดู ยังรอดูอยู่ว่ามันจะมันจะพูดว่ายังไง ตอนมันเปิด เปิดตัวว่ามันท้องเนี่ยมันจะพูดว่ายังไง ตาจ้อยไลฟ์ขายเห็นมีทีวีอยู่เด้อแม่ โอ้ดีตัวเขาบัญญัติอันยกไปนั่น ดีตัวเขาบ่ยกไป เรื่องประตูใช่ไหมไปแล้ว เรื่องใดอีก วันนี้โพสต์เรื่องอะไรลงไปบ้าง เออแล้วก็เรื่องรถไอ้เรื่องขอแต่งงานใช่ไหม เรื่องขอแต่งงาน เรื่องขอแต่งงานนี่ก็คือ แลก แลกกับคอนเทนต์ เออไม่ใช่ คอนเทนต์แต่งงานแลกกับการปิดงวดรถ เอออันนี้อันนี้นี่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะบอกเลย วงใหม่ของโลกจะรับงานหลักหมื่นโอ้ย ความสามารถแค่นั้นน่ะ ให้มันได้ถึงสามหมื่นเถอะ ความสามารถร้องเพลงอีหยัง ถ้ามึงร้องเพลงได้แค่นี้มึงมึงมึงไม่ต้องโอ้รับเสียหกหมื่นเจ็ดหมื่นอุ้ยเบิงเบิงศักยภาพจากของเนี่ย อีกบอกอันนึงร้องเพลงก็โอ้ยบ่เป็นตาสะแตก อืม บ่เป็นตาสะแตก แต่ตลกมากเลยนะ ตลกมากเลยตอนได้รู้ว่า คอนเทนต์แต่งงานแลกกับการปิดงวดรถเนี่ย ฉันหัวเราะเลย หัวเราะแบบป๊าด <laughs> คือแบบโอ้ คาเฟ่เปิดปกติพะนะเอ้ยผู้ใดสิไปเข้าสมมุติมันก็บ่มีคนเข้าแล้ว อืม อืม มือศาลที่มีคำสั่งติดป้ายให้ออกคือสีอัน ย่างอย่างนี้แหละ รอศาล ก็ถึงบอกไงต้องรอศาลไปติดประกาศ ตอนนี้วันเมื่อวานนี้ก็คือเขาทำการฟ้อง เอ่อฟ้องขับไล่ฟ้องบุกรุก นะคะ พอเขาให้เวลาถึงวันที่สามสิบแล้วไม่ออก พอไม่ออก เขาก็ไปดำเนินการตามกฎหมายค่ะ พอสรุปคือจ้างผู้ชายแต่งงานเหรอคะถูกต้องค่ะ คอนเทนต์แต่งงานแลกกับปิดงวดรถแล้วทะเบียนสมรสบักหลาจะได้กี่บาท เดี๋ยวจะมาเล่าอันนี้เดี๋ยวจะมาเล่า ยังยังไม่ได้เขียนนิทานแต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังก่อน ไอ้เรื่องทะเบียนก็พีค อีเรื่องทะเบียนก็มียังไม่ได้เขียนลงในนิทานเออวันนี้ความลับของมึงกูรู้หมดแล้วจ้ะ นะ อีกากี ความลับของมึง มันไม่มีในโลก กูบอกแล้ว อีกากี มึงทรยศทุกคน ทุกคนก็พร้อมที่จะแทงมึงเช่นกัน <laughs> อีกากี งานนี้แหละ กูจะถลกหนังมึง กูจะทำให้รู้ ว่าคนอย่างมึง มันสมควร ที่จะลงไปอยู่ในบวกควาย <laughs> โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เป็นเป็นคนผ่าขึ้นสิได้อยู่ <laughs> นางกากี <laughs> เออไม่ส่งสติกเกอร์นะแม่เด้ออย่าลืม ไม่ส่งสติกเกอร์นะ อืม กดเลขห้าเอาเด้อแม่กดเลขห้าเอาเด้อเออ <laughs> นะ กากี มึงเตรียมนะ มึงเตรียม กูจะถลกหนังมึง <laughs> กูจะแฉความเลวของมึง นะ มึงก็จะเจ็บใจเล่น มึงก็ทำอะไรกูไม่ได้ ต่อให้ฟ้องกู มึงก็ทำอะไรกูไม่ได้ <laughs> ตายแล้ว กากี มึงรอดู มึงรอดู ว่าคนอย่างมึง จะได้รับผลกรรมอย่างไร จากอีเลดี้ <laughs> ยายสายหายนานเลยโอ้จากไปตก